เจอผมบีม ศรัณยูอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆมาเลือกซื้อและเลือกใช้ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์อย่างมีคุณภาพ ต้องบอกในตลาดเนี่ยมีเยอะมากเลย แต่ปัจจุบันนี้นะฮะจะหาให้มันถูกใจเรา และได้คุณภาพระยะยาวเนี่ยค่อนข้างยาก วันนี้จะเป็นยังไงนั้นบีมจะพาไปดูเรื่องของการติดตั้ง และเป็นฟิล์มที่ได้คุณภาพและตอบโจทย์ของเรานะฮะไปชมกันเลย แล้ววันนี้ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ที่บิมเลือกใช้นะครับ เป็นแบบพรีเมียม Sub-Zero เก้าสิบ สีดำความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต้องบอก Sub-Zero เก้าสิบ เนี่ยมีให้เลือกเฉดสีมีทั้งสีดำแล้วก็สีฟ้าใสนะ กันค่า ไอ อาร์ กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เหตุผลที่บิมเลือกใช้เนี่ยคือถ้ามองจากภายนอกเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกเป็นส่วนตัวนะฮะ มองมืดไม่เห็นอะไร แต่ถ้ามองจากภายในออกไปเนี่ยต้องบอกว่า เคลียร์ชัดทำให้สายตาเนี่ยรู้สึกไม่หลอกด้วยนะฮะ แถมระบายความร้อนจากภายในรถยนต์ออกไปเนี่ยได้เร็วอีกต่างหากครับ รับประกันคุณภาพกว่า เก้า ปี พร้อมกับช่างที่ติดตั้งและให้บริการอย่างมืออาชีพ ได้ทดสอบแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า Sub-Zero เก้าสิบ ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์เซรามิกเนี่ย ดีมากๆเลยนะ มองจากภายในออกไปเนี่ยนะฮะ ไม่หลอกตาทำให้รู้สึก clear sight หรือว่าเคลียร์สายตานะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่แว่นดำด้วยนะ รู้สึกสบายตามากต่อให้กลางคืนเนี่ยขับขี่ก็รู้สึกมั่นใจ รวมถึงด้านนอกมองเข้ามานะฮะทำให้บิมรู้สึกมีความ privacy หรือความเป็นส่วนตัวสูงครับ หลังจากที่บีมได้ทดสอบกันนะฮะ ต้องบอกว่าสดๆ กลางวันแบบนี้ ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์เซรามิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องบอกว่า Sub-Zero เก้าสิบ นะ ภายนอกมองเข้าไปเนี่ยดูสิครับดำพรีเมียมมากๆ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะ ส่วนนั่งข้างในมองออกไปข้างนอก ต้องบอกว่า clear eyesight นะฮะ เรียกว่าคมชัดรวมถึงไม่หลอกตาด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะหาฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์คุณภาพนะ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ขอแนะนำ Sub-Zero Film นั่นเองนะครับ คุณสามารถดูรายละเอียดได้ที่ทาง Facebook Page Sub-Zero Film รวมถึงติดต่อสอบถามนะฮะทั้งทีมเซลล์และช่างติดตั้งนะเรียกได้ว่าเป็นทีมงานคุณภาพ และมีการรับประกันกว่า เก้า ปีด้วยกันครับ รับประกันถึง เก้า ปี บีมยังเลือกเลยครับ